สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2558 ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 8:08 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในฐานะทูลกระหม่อมอาจารย์ของนักเรียนนายร้อย เสด็จพระราชดำเนินไปยังลานหน้ากองบัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ทรงรับการถวายความเคารพจากแถวนักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นปีที่ 4 จำนวน 847 นาย เนื่องในโอกาสเปิดภาคการศึกษาประจำปีการศึกษา 2558 ซึ่งในภาคการศึกษาที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2558 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงสอนนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ 4 สัปดาห์ละ 2 วัน คือวันอังคารในวิชาเลือกเสรี หัวข้อพิเศษทางประวัติศาสตร์อาเซียนศึกษา เป็นวิชาที่ศึกษาพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ การเมืองเศรษฐกิจสังคมของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตลอดจนภาพรวมของประชาคมอาเซียนในปัจจุบัน และวันพุธทรงสอนวิชาบังคับประวัติศาสตร์ร่วมสมัย เป็นการศึกษาสถานการณ์โลกปัจจุบันที่เป็นประเด็นปัญหา และมีความสำคัญต่อความมั่นคงของโลกและประเทศไทย โดยเน้นถึงสาเหตุหรือกำเนิดของปัญหา รวมทั้งปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อสถานการณ์เหล่านั้น ต่อมาเวลา 17:36 น.เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดสถาบันไทยจีนแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตจังหวัดปทุมธานี ซึ่งสร้างขึ้นเป็นสถาปัตยกรรมและศิลปวัฒนธรรมแบบจีน เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐประชาชนจีน โดยเป็นสถานที่เผยแพร่องค์ความรู้ด้านจีนศึกษา งานวิจัยเทคโนโลยี และงานสานสัมพันธ์ระหว่างมหาวิทยาลัยรังสิตกับสถาบันอุดมศึกษาในสาธารณรัฐประชาชนจีน ภายในอาคารแบ่งเป็นส่วนนิทรรศการต่างๆ อาทิ การก่อตั้งสถาบันเพื่อส่งเสริมความร่วมมือทางวิชาการ วิทยาศาสตร์ แพทย์แผนจีนและด้านการเกษตร การแสดงนวัตกรรมการเกษตร ซึ่งนำกากมันสำปะหลังมาทำเอทานอล รวมทั้งการผสมผสานศาสตร์การแพทย์ตะวันตกกับตะวันออก จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาดนตรีสุริยเทพที่มหาวิทยาลัยสร้างขึ้นใหม่หลังเกิดวิกฤตมหาอุทกภัยปี 2554 โดยมีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงดนตรีเพลงโสมส่องแสงซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างดนตรีไทยกับดนตรีตะวันออกรวมทั้งระนาดไฟฟ้าที่มหาวิทยาลัยทำขึ้น ต่อจากนั้นได้ทอดพระเนตรการแสดงละครเวทีเรื่องซูสีไทเฮา The Musical ละครเวทีที่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงร่วมแสดงซึ่ง The Musical Society of Bangkok ร่วมกับมหาวิทยาลัยรังสิตจัดขึ้นโดยดัดแปลงจากวรรณกรรมอมตะของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชประพันธ์บทละครคำร้องและทำนองโดยสุรุธิภากรเสนีกำกับการแสดงโดยเกรียงศักดิ์ศิลากองและกำกับดนตรีโดยศิลปินศิลปาธรผู้ช่วยศาสตราจารย์เด่นอยู่ประเสริฐ ซึ่งพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสร่วมแสดงในบทบาทนางนิวฮูลูพระมารดาในพระนางสุสีไทเฮาพร้อมด้วยนักร้องนักแสดงกว่า 50 คนและบทเพลงอันไพเราะกว่า 30 เพลงท่ามกลางบรรยากาศของฉากแสงสีเสียงและนาฏศิลป์จีนอันตรการตาโดยเปิดการแสดงวันที่ 1 ถึงวันที่ 3 และวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 พฤษภาคมนี้และรอบพิเศษในวันที่ 30 พฤษภาคมณ โรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจะนำไปสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย
พลอากาศเอกเกษมอยู่สุขเป็นผู้แทนพระองค์ในการบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติวันนี้ที่ท่าวาสุกรีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกเกษมอยู่สุขเป็นผู้แทนพระองค์ในการปล่อยโคหนึ่งคู่ที่ไถ่ชีวิตมาจากโรงฆ่าสัตว์เพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติโดยกรมปศุสัตว์จะนำไปมอบแก่นางบุญสมเหลาดวงดีเกษตรกรตำบลหัวนาคำอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นเพื่อนำไปเลี้ยงขยายพันธุ์และใช้แรงงานตามโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริและได้ปล่อยนกประหลอดหัวโขนจำนวน 21 ตัวที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรวมทั้งปล่อยพันธุ์ปลาช่อนและเต่าอย่างละ 21 ตัวสำหรับเต่าจะนำไปปล่อยในพื้นที่ที่เหมาะสมพร้อมกับปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดซึ่งกรมประมงน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายจำนวน 390,000 ตัวประกอบด้วยปลาหมอไทยปลาตะเพียนขาวปลาตะเพียนทองปลายี่สกไทยปลาโพงปลากระแหปลาสร้อยขาวปลาบึกและปลากรายลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อให้แพร่ขยายพันธุ์สร้างความสมดุลทางระบบนิเวศเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติวันที่ 29 เมษายน 2558 โดยปีนี้ทรงพระชนษา 10 ปี และที่อาคารกองบัญชาการหน่วยราชการในพระองค์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระที่นั่งอัมพรสถานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณโปรดให้ผู้แทนพระองค์เชิญแจกันดอกไม้พระราชทานและดอกไม้ประทานไปถวายพระพรแด่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ นอกจากนี้คณะบุคคลจากหน่วยงานต่างๆนำแจกันดอกไม้สิ่งของและเงินสมทบกองทุนพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติไปถวายพร้อมลงนามถวายพระพรอาทิข้าราชการกองบัญชาการกองทัพภาคที่ 1 สมาคมภริยาทหารเรือผู้แทนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีสมาคมแม่บ้านตำรวจสมาคมภริยาทหารอากาศและคณะผู้บริหารและนักเรียนโรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์รวมถึงเจ้าหน้าที่สื่อมวลชนข่าวในพระราชสำนักในนามสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่องต่างๆ
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ขอถวายพระพรให้ทรงพระเกษมสำราญและขอนำเสนอภาพพระจริยวัตรที่น่ารักของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติผ่านบทเพลง Happy Birthday
Hello, hello, how are you today? It's a special day for you today. How many candles do you need? It's my favorite time to make a plan for a party. We've shared a lot of good memories and sad ones as well. But now I just wanna tell you this. Ooh. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. It's a special day for me too, 'cause your beautiful heart was born on that day. La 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 la. Thank you for coming to this world. I'm so happy to see your smile. Happy birthday to you.
องคมนตรีเปิดโครงการสะพานข้ามแม่น้ำยมบ้านหานรั่วอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดแพร่วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นประธานเปิดโครงการสะพานข้ามแม่น้ำยมบ้านหาดรั่วอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลวังชิ้นจังหวัดแพร่ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี 2553 โดยกรมทางหลวงชนบทได้ดำเนินการก่อสร้างเป็นสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กข้ามแม่น้ำยมมีความยาว 230 เมตรเพื่อให้ราษฎรในพื้นที่ใช้สัญจรและขนส่งสินค้าทางการเกษตร จากนั้นเดินทางไปยังโรงเรียนวังชิ้นวิทยาในพิธีมอบความช่วยเหลือพระราชทานในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานความช่วยเหลือแก่ครอบครัวนายชัยนรงค์วิเชียรกันทาราษฎรตำบลป่าแดงอำเภอเมืองแพร่ครอบครัวนางสาวศศิพรดอกจาราษฎรตำบลแม่เกิงอำเภอวังชิ้นและครอบครัวนางสาวกาญจนาผาภูมิมาราษฎรตำบลเวียงทองอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ซึ่งได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือเป็นทุนประกอบอาชีพทุนการศึกษาต่อเนื่องและสิ่งของพระราชทาน ในการนี้องคมนตรีพร้อมด้วยผู้แทนสำนักราชเลขาธิการผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่และผู้แทนหน่วยงานต่างๆได้มอบถุงพระราชทานแก่ราษฎรในพื้นที่จำนวน 600 ชุด พร้อมกันนี้หน่วยแพทย์เคลื่อนที่โรงพยาบาลรามาธิบดีไปให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปและด้านทันตกรรมแก่ราษฎรรวมทั้งสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินสำนักงานอัยการสูงสุดไปให้ความรู้ด้านกฎหมายแก่ประชาชนเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลด้วย
มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบถุงยังชีพพระราชทานช่วยเหลือราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดหน่วยสงเคราะห์เคลื่อนที่นำโดยนายกองเอกดิษฐรวัชโรไทยประธานกรรมการบริหารมูลนิธิและกรรมการจากส่วนกลางพร้อมด้วยกรรมการมูลนิธิประจำจังหวัดจันทบุรีนำถุงยังชีพพระราชทานไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยณวัดตกพรมอำเภอขลุงและที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีรวมทั้งสิ้น 1,018 ครัวเรือนเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจแก่ราษฎรผู้ประสบภัย
คณะบุคคลต่างๆไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความจงรักภักดีที่ศาลาศิริราช100 ปีโรงพยาบาลศิริราชวันนี้คณะบุคคลผู้แทนหน่วยงานต่างๆนำแจกันดอกไม้และสิ่งของไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมทั้งลงนามถวายพระพรให้มีพระพลานามัยแข็งแรงอาทิชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านและอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนจังหวัดกำแพงเพชรคณะกองพันทหารสื่อสารที่ 12 รักษาพระองค์ข้าราชการองค์การบริหารส่วนตำบลพระเพลิงพร้อมกลุ่มสตรีอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้ว คณะเทศบาลตำบลทานน้ำทิพย์พร้อมด้วยกลุ่มแม่บ้านอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเทศบาลตำบลคูหาใต้อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาคณะครูโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์จังหวัดฉะเชิงเทราข้าราชการกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 31 รักษาพระองค์จังหวัดลพบุรีนายกเทศมนตรีตำบลบ่อพลอยและสามเณรภาคฤดูร้อนในโครงการของเทศบาลตำบลบ่อพลอยจังหวัดตราดผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมคณะข้าราชการและเจ้าหน้าที่ ลูกเสือชาวบ้านจังหวัดกาฬสินธุ์ข้าราชการเทศบาลตำบลมะขามคู่พร้อมด้วยกลุ่มสตรีผู้สูงอายุและประชาชนในตำบลมะขามคู่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองชมรมปริญญาธรรมจังหวัดนครปฐมและคณะพระวิทยากรวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารจังหวัดนครปฐมพร้อมด้วยคณะสามเณรและนักกีฬาแฮนด์บอลชายหาดหญิงทีมชาติชุดชิงแชมป์เอเชียพร้อมผู้ฝึกสอน
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณปิยณีเทียมอัมพรและดิฉันมิรินทิรานาทองบ่อจรัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ